สวัสดี สวัสดี ครูเอ่ยชื่อนักเรียนได้นะคะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน วันนี้เรามาพบกัน นักเรียนปลายทางอ่านตามด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาอยู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านประตูด่าน หนูชอบเรียน DLTV เพราะได้ดูทีวีจอใหญ่ๆ แล้วคุณครูสอนสนุกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ